สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ หล่อไม่แพ้พ่อเลยจ้า สองน้องดีจ้า ลูกชายเขต ฐานทัพโตขึ้นมีแววเป็นพระเอกแห่งวงการอีกคนแล้วละสิ เป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มชื่อดังมากความสามารถที่หลายคนชื่นชอบและคุ้นหน้าคุ้นตาเจ้าตัวเป็นอย่างดีสำหรับเขต ฐานทัพนั่นเอง แน่นอนค่ะว่าเจ้าตัวมีผลงานละครที่โดดเด่นมากมายในวงการบันเทิงไทย อีกทั้งยังเป็นคนที่มากความสามารถและมีแฟนคลับที่ชื่นชอบมากมายเลยค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มชื่อดังอย่างเขต ฐานทัพ แน่นอนค่ะว่าเจ้าตัวมีผลงานละครที่โดดเด่นมากมายหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องวิมานดิน เติมรักให้เต็ม กามเทพลวง ใครกำหนด รักข้ามคลอง ป่านางเสือ เปรี้ยวตลาดแตก สะใภ้ไร้เงา นอกจากผลงานละครโทรทัศน์ เจ้าตัวยังมีผลงานทางด้านภาพยนตร์ มิวสิกวิดีโอ ผลงานเพลงและพิธีกรรายการอีกด้วยค่ะ เรียกว่าความสามารถเยอะจริงๆ แน่นอนค่ะว่าถ้าใครติดตามทางด้านเขต ฐานทัพ จะเห็นว่าเจ้าตัวเป็นคนที่ตั้งใจทำงานและมีผลงานมากมาย ซึ่งปัจจุบันทางด้านเขต ฐานทัพได้แต่งงานกับวีเจสาวสวยหน้าหวานอย่างแนททักษยา และทั้งคู่ก็ได้มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน สำหรับทางด้านน้องดีจ้าที่ต้องบอกเลยค่ะว่า ยิ่งโตยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูมาก หน้าตาดีได้คุณพ่อ เรียกได้ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยจริงๆค่ะขอขอบคุณที่มาข่าวจากสยามสตรีทค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ